โอเค
เอากดดันยัง
นี่ไงก็กดแล้วไง
ก็ใช่ไงเนี่ยนะน้องๆมันเคารพมันมีสัมมาคารวะเจ๊อยู่ที่ไหนเจ๊ก็มีความสุขกับน้องสองคนนี้
ใช่
โอ้ดูมันมองเอาเรื่องอะสองคน
มาสักทีคราวก่อนมาขึ้นขึ้นบ้านกูเลยแบบเออ
ฮะ อ๋อ ใช่เหรอบุกมาเลยเจ๊มาไงอะ
เอาเลยเหรอ เอาแต่หัวม้วนเลยเหรอ
เรือ
มาจักรยานสีแดง
โอเคโอเค เดี๋ยวค่อยถามใหม่
มึงก็จะรอให้กูลืมให้ได้
ตับพิเศษปะเนี่ย
เด็ก
ตับพิเศษเหรอเดี๋ยวต้องรอดูแล้ว
เออ รอดูนะคลิปนี้จะจบไหมตับเนี้ยตับยักหน้าก็ไม่จบไปทิ้งแล้ว
เออ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าและนี่คือรายการ
สวัสดีครับ
แกเกินไป
เย้ เดี๋ยวกูเปลี่ยนชื่อรายการแล้วได้งี้ โอ้ติงตองเลย
ติ๊งต้องอ่ะ
แกเกินเกมเซ่ปะโท
เออเออ
มีมีตัวนี้สบายแล้วลุยกันเลยลุยกันเลยเดี๋ยวขออนุญาตรอดูอย่างเดียวเป็นผู้ชม เดี๋ยวเป็นหน่วยควบคุมให้
ทำไมมันอยากเป็นผู้ชมซะแล้ววะเดี๋ยวนี้
อยากดูอยากดู
ไอ้รอบก่อนพวกกูดีดหน้าผากกันแล้วนะ
จริงปะเนี่ย
เออ
จริง
จริงตาซ้ายกูอยู่ตาขวาเลย ดีดไม่ฟังเสียงเสียงกุ๊ก
ใช่เหรอ
เออโอ้เจ็บเลยอ่ะ
ใครเรียกผมอ่ะ
มันดีดหน้าผากกูเดี๋ยววันนี้เอาใหม่วันนี้เดี๋ยววันนี้มีเดิมพันเหมือนเดิม
ใครเรียกผมอ่ะ โอเคโอเคโอเค
มามามาอย่างสิ
ยัง
โอเค
ใจร้อนนี่
เออ
เห็นผมเห็นคุณรู้งานคุณเติมมารอเลย
เติมรอเลยเพราะว่าตามสัญญาว่าคลิปที่แล้วเติมไปหมื่นหนึ่งคลิปนี้อีกห้าพันเราจะได้ไอคอนอีกสองใบ
นะฮะ
อ่านี่จากตรงนี้แล้วเดี๋ยวระหว่างทางมีให้ลุ้นกันอีก
มีคนบอกว่าอยากให้เจเล่น เอ็ม โอ จี บ้าง
อ่ะงั้นรอบนี้ เอ็ม โอ จี ไหม
ไม่
โอเคครับ ที โอ ที เอส ครับ
พลังมันน้อยอ่ะ
แล้วจะพูดทำไมว่ามีคนอยากให้แลก
ก็มีคนอยากแต่เจไม่อยากอ่ะ
โอเคโอเค
ตอนแรกมึงก็อย่าไปยุ่งกับเขา
เออแต่เขาแนะนำมาว่ากดสิบครั้งจะจะดีกว่าน้องนิกเขาบอก
อ่ะ
นี่
เหรอ
เกือบร้อย อี พี แล้ว
เขาเนี่ยรู้ชื่อไหมชื่อไหม
ไม่รู้
นี่นิกกับกุ๊กไง
กูเชื่อเขาดีกว่า
เฮ้ยผมถามหน่อยเจ๊อายุขนาดนี้แล้วอ่ะเจ๊มาเล่นเกมเนี่ยเจ๊รู้สึกไงบ้าง
อืม เหมือนสิบสี่อีกครั้ง
ไอ้เหี้ย
แป๊บนึงนะมันค่อยๆมาเว้ย
เฮ้ยไง
อย่างเงี้ยถ้ากูตั้งสติไม่ดีกูหลุดไปออกฝนตกที่หน้าต่างเลย เก่งเปิดการไม่พอเก่งมุกมันอีกด้วย
ระวังตัวไว้ สรุปอ่ะอยากจะเชื่อเขาไหมล่ะ
ลองสิบครั้งสักสิบทีได้ไหม
แล้วแต่
แล้วก็ห้าสี่ครั้ง
ใจเย็น
สี่ครั้ง สี่สี่สี่ สมองสมอง
ตอนนี้เนี่ยเรามีไอคอนค้างอยู่ใบด้วยเราขาดไอคอนอีกสามเราจะได้อีกใบหนึ่งตั๋วไอคอนเนี่ย
ได้
ก็คือมีลุ้นไอคอนเพิ่มจากตั๋วแล้วก็ตรงนี้
อ่า
งั้นอ่ะกดสิบนะ
ลองลองดูลองดู
ซ้ายกลางขวาพูดมาเดี๋ยวจิ้มให้
กลาง
ซ้ายไป ซ้ายกลางขวาพูดมา
ซ้าย
กลางไป
เป็นคนไม่เชื่อคน
นี่ไงไอคอน
เออ
เออ
ซ้ายกลางขวา
ขวา
กลาง นี่เรื่องไม่ดีเลยซ้ายกลางขวา
ล่างล่าง
นะ
นี่คนอย่างมึงอะต้องเจอคนอย่างมัน ซ้ายซ้าย
กลาง นี่ซ้ายกลางขวา
กลางนั่น
ขวาไป ซ้ายกลางขวา
แซงขวา มึงก็เจออย่างนี้ วางใจ
โอ้ยเหนื่อย นี่เพิ่งต้นคลิปเอง
แล้วก็ใจ
ต้นคลิปเองยังไม่ทำไปไหนเลย ยังไม่ทันไปไหนเลย
ตั้งใจดิ
ครับผมอ่ะขออีกที
ใช่บอกกัน
จะลง
กดแป้งเลยกัน
โกโก้ไปเถอะ ไม่ต้องถามแล้วพี่เลื่อยเขาเลย พี่เลื่อยเขาดีกว่า
เออ
ทำไมเจ๊ถึงมาเล่นเกมฟีฟ่าอะไรเสีย
อ๋อสมสาร
ใจสั่น
สมสาร
อ๋อ take two take two
ทีละสิบครบสิบทีแล้วเนี่ย
เดี๋ยวค่อยไปเรื่องนู้นสิเอาเรื่องมุกก่อนสิเออนี่ก็ก้มหน้าก้มตาจะกดอย่างเดียวเลย
กดต่อให้ก็ได้
ให้เขากดไปให้เราเล่นกันดิ
อืม เฮ้ย
ให้เขาเพลินๆไปเขากำลังสนุก
โอเคโอเค เดี๋ยว
อืม โอ้เหนื่อย
ซ้าย
เอาไม่ไม่เอาแล้วตะกี้ไม่เอาแล้วเหรอ
ซ้ายข้างขวา
ควาสิกัง
ไม่ไม่มีความเป็นภาษาคนเลยเมื่อกี้ ไปไหนก็ไม่รู้
ระหว่างที่เราเล่นมุกมันกดไม่พักเลยเนี่ย
ตั๋วไม่มาเลยอ่ะ
ร้อยแล้วกันน้องนิกกลับมาลองร้อยดู
มาเดี๋ยวเอาตรงนี้ให้ครบไปอีกสามที
อืม
อันไหนเราขอลองเชื่อเชื่อเลยเลือกมาเอ้ยอย่างนี้เจ็ดอันแล้วนะ
อืมอืม
มา
ใส่หวะ
เชื่อแล้ว
ซ้าย
อ่ะ
นี่ไอคอนมาตัวไอคอน
อ่ะ
ดีแล้วที่ไม่เชื่อแต่แรก
ขวา
อืม
อืม
อ่ะคราวนี้เลือกมา
ร้อยฮะ
ร้อยละคราวนี้ร้อยละ
ซ้ายด้วย
ให้กด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่โชว์ความไว
เอาให้จิ้มอันนี้ ไอ้ตัวนี้มันไวจริง
ไอ้เหี้ยไอคอนไม่มาวะ
ไม่ออกเลยอ่ะ
ขาดอีกสองอันเองอ่ะแล้วกดได้แค่สองครั้ง
น้องกุ๊กไป
กลาง
กูไปไม่ถูกเลย
ลงมา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยน้องนิกน้องนิกสุดท้ายน้องนิกต้องทำไม่ได้นะ
เฮ้ยเราเอาทิ้ง
ถ้าทำไม่ได้โดนดีดหน้าผาก
อ้าวกูซะแล้ว
ถ้าตั๋วไอคอนไม่มามึงโดนดีดหน้าผากนะนิก
เวลาเจเล่นเกมฟีฟ่าอะไรสี่เนี่ยเจเล่นที่ไหน
เล่นที่พันทิป
เออในหัวพี่นี่เนี่ย
แน่ใจเอ๊ะเล่นที่ไหนวะ
กูหัวหัวใจนักสู้กูมาไอ้รอยยิ้มนักสู้กู
แล้วเจเล่นฟีฟ่าอะไรสี่ตอนไหน
เออ
ฝนตก
อ๋อขอที
เจเล่นฟีฟ่าอะไรสี่ตอนไหน
เราและนาย
ฝนตกที่หน้าต่าง
อ๋อเหรอผมตรงนี้หน้าต่าง
ได้
โทษทีโทษที
แล้วกดทีละสิบดูไหม
อ่ะลองดูลอง
ให้กดเองให้กดเองเลย
ไอ้หนูกินเมืองบนลูก
อ๋อเหรอ ไอ้นิกเลือกซ้ายหรือขวาหรือกลาง
ใส่มึงปะ เหมือนไม่ได้ฟังอะไรกูอยู่แล้ว
มึงฟังกูเหรอ
ไอ้กุ๊กลงดีให้กุ๊กกดเลยเมื่อกี้มาจะได้กระโหลกกะลาไป
เฮ้ยแหวนอะไรวะ
เอาไปซื้อแหวนร้านไหนมาใส่นี่ไม่ใช่ร้านมึง
กะโหลกกะลากะโหลก
อ๋อมีลายใหม่ลายใหม่
นี่ไม่ใช่ลายร้านมึง
ลายใหม่แล้ว
อ๋อโอเคโอเค
ลายใหม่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 
ลายดาวลายใหม่
เออ
อ๋อโอ
แล้วให้ดู
ลายดาว
เคโอเค
แมสขึ้น
นึกว่าขายทีนี้ไปซื้อร้านอื่นมาใส่
อืม โห
เบื่อของร้านตัวเอง
ร้าน ร้านอื่นดีกว่า
เจ้าของยังไม่ใส่เลยคิดเอาแล้วกัน อืม
เองเหรอวะ
นั่นน่ะดิ โอ้ไอคอนไม่มาเลย เนี่ยทำตามที่พวกแกบอกเลยนะกดทีละสิบเนี่ย
เคยเชื่อนิกบ้างไหมเฮ้ยเอาให้หมดเนี่ยขาด
ว้ายหมดแล้วว่ะ
เออเอาให้หมดให้หมดเอาให้หมดเอาให้ได้ไอคอนอีกใบเดียวเองน้องนิก
หกนะเออ ใส่แม่งหมดนะเออ โหชอบชอบคำนี้จริงๆเอาให้หมดจริงตั้งแต่คลิปนี้นี่เกือบเกือบหกพันแล้วนะ
คิดว่าคงเป็นอย่างนั้นแหละ อ่า ว่างใจ
แต่ไม่มีอะไรทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราว
ยังสิวะ เส้นหัว
โอเค
ก็รู้เรื่องกันเหรอวะ
ซ้ายขวาซ้ายตะดับตับซ้ายขวาซ้ายตะดับตับซ้ายขวาซ้ายแถวหยุด
ตอนแถวหยุดต้องขมิบตูด
น้องกุ๊กได้ไหมซ้ายขวาซ้ายได้ไหม
มาคนดูเอาไปดูก่อนไหม
เชื่อไหมมุกนี้ผมฝึกแต่เด็กเลย
มึงอย่าเพิ่งไปคุยสิ
อืม
มันได้หรือเปล่าซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายแถวหยุด
ไม่ได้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 
เอาจอเล็กเลยเล็กที่สุดเลย เอาเล็กเออเล็กเลยเออ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่น่าพูดเรื่องฝึกแต่เด็กเลย
ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวา
เวลาเจฟเล่นเกมฟ้าอะไรสี่เจไปไง
มอไซค์รับจ้าง
ไอ้เหี้ย
เวลาเจเล่นเกมฟ้าอะไรสี่แล้วเจแพ้เยอะเจรู้สึกไง สงสารสงสาร
อ๋อรู้สึกสมสาร
เดี๋ยวคิดคำถามก่อน พอมุกสมสารผมนะเมื่อกี้เนี้ย
สุดยอดเลยบอกเลยว่า The Bike
เท่ากับเรามีไอคอนสามใบนะ
สุดยอดคลิปนี้โอ้โห หกพันได้คอนสามใบโอเคว่ะ
เวลาเจเล่นแพ้เยอะเจอยากจะบอกอะไรคนดูบ้าง
ไม่ต้องห่วงฉัน
อันนั้นไว้บอกกับพระ
เอาละ ไม่ตายหรอกเธอ
เออ แล้วเจ๊จะบอกอะไรคนอีกมันหน้าถ้าเจ๊กลับมาเล่นอีก ไม่รู้ว่ารอยยิ้มนักสู้
อ๋อเหรอ
เฮียก็พูดไปก่อนนะ
ไม่ ถ้ากลับคราวหน้ามาเล่นอีกนะบอกไปเลยว่านานเท่าไหร่ก็รอ
เจ๊ถามผมบ้างนี่
อ้าว
ผมอยากเล่นบ้าง
อ๋อได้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 โอเคโอเค
เฮียของกันอย่างนี้เลย
โอเคอ่ะอย่างน้องกุ๊กตอนนี้ราคาผักคะน้าในตลาดไทยเท่าไหร่โลเท่าไหร่แล้วตอนนี้
สิบสี่ครั้ง
ได้วะ
เออแล้วถ้าเกิดสมมติจะนั่งรถจากบางแคไปท่าพระที่นั่งอะไรไป
ตุกตุก
ไอสัตว์
แล้ว แล้วเวลาแบบรักกับแฟนอยู่แล้วอยู่ดีแฟนบอกเฮ้ยขอห่างกันสักพักนี่ยังไงดีเพลงอะไรดี
ซ่อมได้
ไอเฮียเลยพี่เบิร์ดเหรอครับ
แล้วอย่างเวลาทำงานแล้วเจอหัวหน้าแบบบ่นเยอะๆนี่พูดกับเขาว่าไง
รอยยิ้มนักสู้
แล้วอย่างหัวหน้าเวลาทำงานเจอลูกน้องแบบทำงานผิดพลาดบ่อยๆบอกเขาไง เบิร์ดคำที่ว่าว เพลงใหม่ของพี่เสก เอาเดี๋ยวบุ๊กเปิดแล้วเหรอเนี่ย
เอาแบบ
เอ้า
อ๋อเฮ้ยสถิติชอบอ่ะ
อมพระมาพูดได้ไหมเออ้
เออได ได้ได้ได้
โหเอาซะยากเลยอ่ะ
มันยังตอบซ่อมได้เลยมึงก็ตอบอะไรไปก่อนก็ได้
ไม่เสียดายจัง เราก็แฟนคลับพี่เสก
นี่คืออะไร
เพลงมุกเล่นไม่ทัน
ก็เลยกดเปิดเล่นไปก่อน
รู้สึกแย่ไม่อันนี้มัน แอล เอสไง
อ๋อโอเค
entertain ผม entertain ทางสายตา
ดีมาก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 เงินเงินรับเงินก่อนไหมรับเฮิร์นก่อนไหมเฮิร์นเออนี่ตะกี้เจ็ดสิบเอ็ดล้าน
เออ นี่หมื่น M ละหมื่น
เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่น
M ละหมื่นสี่ตอนนี้หมื่นสี่หมื่นสี่หนึ่งพันห้าหนึ่งสี่หนึ่งร้อยห้าสิบ
เจ็ดหมื่นนี่ อืม
หมื่นสี่สี่ร้อยห้าสิบ
อืม
หมื่นห้าห้าร้อยห้าสิบ
อืม
ครับ
เนี่ยเนี่ยรับเฮิร์นนี่
อ่ะได้ได้
อืม
รับเพื่อนนะ
รับเฮิร์นนี่
โอเค
กดเลยสำเร็จแล้วกดเลย
พี่บ่าวคนไหน
ฮะคนนครนี่
นครศรี
นครปฐม
ไม่ได้แย่จังวะ เฮีย
ขออีกที
ขออีกที
แก้ตัวขออีกที
ผมก็คนนครนี่
เฮ้ยคน
เฮ้ย
คนนครศรี
นครศรีธรรมราช
นครศรีอยุธยา
นี่คนนครนี่
นครศรี
เอ้ยเหมือนกันอยู่พัทลุง
เหมือนตรงไหน เดี๋ยวเดี๋ยวนครกับบ้านลุงเหมือนตรงไหน พูดดอ เจ็ดล้าน
เอ้าคนนครศรีนี่นครศรีธรรมราชเหรอครับ
คนนครนี่ไม่ใช่นครเดี๋ยวเจอ นครใจแอร์
โอ้
ไม่ขอละ พอละเข็ดละ
ไม่ชอบเป็นเป็นเป็นคนชงมุกดีเลยขอโทษด้วย
เออ น้ำกินได้ไหมน้ำกินได้ไหม
ไม่ได้ สองวันแล้วตั้งไว้ตรงนั้น
แล้วไม่บอกเขาเร็วๆด้วย
แก้วนึงอยู่นี่ แก้วนึงอยู่นี่
ถึงว่าสดชื่นจัง สดชื่นมันยืนบนไหล่เขา
เฮ้ยไอ้กุ๊กล่าสุดบาร์เซโลนาคูมันอ่ะ
ฮะ
มีข่าวกับไอ้เนี่ยตัวนั้นจำได้ไหมสเต็งอ่ะ
จริงไหม
จริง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 
ใช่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 คาวินสเต็ง
เฮียไม่มีข่าวจริงไอ้เฮียโตโตแม่งมาว่ะ
อันนี้อะไร จี โอ ที เอส เหรอ top ห้าสิบเหรอ
ใช่
ไป top ห้าสิบ
โดนโดเลยเจ๊ตอนได้ไปเลย
เฉียบเฉียบไป
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ข้อเท้า
เฮ้ยเฮ้ยเบอร์สิบอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เน
อุ้ย
กู
กูตินโญ่ แม่
ขอสเต็งสำเนียงเดี๋ยวไป
คาวิน แตง
อ่ะถึงเวลาสักที
ไอคอนสามใบให้มันรู้เรื่องกันไป
คุณเดิมพันกันไหม
เอาสิคนละใบเลยอนุญาต
ไม่มันมีใบหนึ่งแตกต่างไงใบหนึ่งจะได้เปรียบ
ใช่
เจ๊เอาใบที่ได้เปรียบอะแล้วสองใบรวมกันให้ได้เจ๊
เอาได้เอาเอา
ให้ถึง เอาเปล่า
เอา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 
เอาเปล่า อ่ะ
ถ้าถ้าผมกับพิงได้มากกว่า
เออ
สิ้นเดือนสิงหาเจ๊ต้องซื้อเสื้อจากเพจกะโหลกกะลาผมนะผมว่าจะทำเสื้อของเพจกะโหลกกะลาขายผมจะทำแค่ห้าสิบตัวเท่านั้นนะ
เฮ้ยปกติไม่ทำนี่แสดงว่า
ใช่แต่ผมจะทำแค่ห้าสิบตัวเท่านั้น
เป็น limited อย่างเงี้ยเหรอโอ้โห
ถูกถูกต้องฮะ
มีลงโทษอะไรที่เบากว่านี้ไหม
อ๋องั้นเปลี่ยนเลยไม่ลงโทษนี้ก็ได้พูดไปแล้วช่างมันเถอะ
แม่งได้ airtime ไปแล้ว
คนเฮียอะไรทำเสื้อ limited บังคับให้คนอื่นซื้อ
เอางี้เอางี้ไว้เดี๋ยวคลิปนู้นอะคลิปสิ้นเดือนอะค่อยแจกเสื้อน้องกุ๊กตัวหนึ่ง
อ่า
สองตัวเหมือนเดิมให้แฟนๆ
งั้นสิบสิบสิบตัวสิบตัวเลย
โอ้ย กูก็รักแฟนคลับกูนะแจก แจกแค่สิบตัวแล้วก็เกลียดกูตายห่า
นี่กับกุ๊กเปิดก่อนนะ
อ่ะคนละใบมอบให้เลย
อ่าฮะ
กูก่อนไอ้กุ๊ก
แต่ว่าถ้ารวมกันแล้วแพ้นะเดี๋ยวเจ๊ลงโทษแต่ว่าถ้าสองคนนี้เอาไงดีดหูเจ๊แล้วกัน
ได้พี่
ขอดิดพร้อมกันเลย
อ่ะได้สองข้างโอเคโอเคโอเค
สองฝั่ง ไปตัวแรกซอฟๆไปขอสักหมื่น เอ็ม ให้มันเซอร์ไพรส์ด็อกบาร์ไป
หืม
เฮ้ยเข่าแพง
เฮ้ย เบอร์ดีว่ะ
เข่าแพงเหรอ
เฮ้ย
เจ๋ง
เฮ้ย
เวลอนไอสัตว์
เวลอน
ไปร้อนโอ้ไปสองหมื่นกว่า
โอ้โห ใช่เหรอใช่เหรอ
Yes elbow bump elbow bump
หมื่นสองแปดร้อย เอ็ม กูเปิดกูยังไม่เคยได้เกินหมื่น เอ็ม เลยจนวันนี้กูเพิ่งได้
เฮ้ยเครื่องพี่ปลดล็อกแล้ว
เออ
ได้เวลอนได้เวลอน
ผมอะไรก็ได้แล้วตอนนี้
เออนี่ทีมทีมได้เวลอนอันนี้ควรดีใจ
เออใช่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 
รอตอนหูแหกกันนะ
เอาเฟอร์ดินานด์ไปอีกตัวไหม
เออเฟอร์ดินานด์เฟอร์ดินานด์
เฮ้ยเอาเอาน้องกุ๊กเอา
โบ๊ะ
เออ
มามา โซล่าไม่ต้องมาแล้วกูมีแล้วนะ
เฮ้ยไวว่ะ
เฮ้ยเข่าไม่แพงว่ะกุ๊ก
เฮ้ย ใครอะฮอลแลนด์
ใครวะ
เฮ้ยกอง
เฮ้ย
ตัวใหม่เหรอ
หลังเหรอ โอ้ย
โอ้ย
เข่าไม่แพงจริงด้วย
เดบัว รวมแล้วเป็นเท่าไหร่ตะกี้หมื่นสองนี่อีกสามพันสอง
หมื่นห้า
ประมาณหมื่นสองหมื่นห้าสองหมื่นห้าพันเอ็ม
เฮ้ยเฮ้ย หมื่นสองแปดร้อยกับสามก็ประมาณหมื่นหก
หมื่นห้าตีหมื่นห้าไปต่อให้ด้วย
ไม่หมื่นหกเฮีย
เอาหมื่นห้าหรือหมื่นหก
เอาหมื่นเจ็ด หมื่นห้าหมื่นห้า
โอเค
เสียววะเสียวไหม
ถ้าเจต่ำกว่าหมื่นห้าโดน
ครับ
ถ้าเกินหมื่นห้าสองคนโดนนะ
อ่า
ดูไว้
เฮ้ยเราขอสักชงสักหน่อยเออ หมดยังไม่หมดอัลบั้มเลยอยากฟังอีกอ่ะ
เพลงมีเพลงอะไรบ้างวะ ต่อจากคืนวันอาทิตย์เป็นอะไรนะ
เช้าวันจันทร์
คืนจันทร์สิ ปะโถ
คืนนี้คุยผม
จันนวลร้อง เด็กๆเจ๊เจ๊โดนเหมือนผมไหม
โดนอะไรวะ
แม้ว่า
อันนั้นแม่ว่า เนี่ยแต่บอกเลยนะน้องกุ๊กที่ทำเปิดแพ็คเนี่ยเสียเงินคลิปหนึ่งหมื่นหนึ่งห้าพันอะไรเงี้ยอะไรก็ยอม
ฮะ
ชอบตรงว่าขอให้เขาชงไม่ชงให้
ไม่รู้
กูชงเองก็ได้
โชคเอง โชคเอง
แต่คลิปเจ๊มาทีละครั้งนานเท่าไหร่ผมก็รอนะ
ดีมาก
อ้าวไอ้เหี้ยเล่นของตัวเองเลย
เรื่องนี้
ทางที่นิกเดินมันคือเส้นทางลูกผู้ชาย
พ่อมึงตายควายเอ้ย
เย็ดเป็ด
กดแล้วนะไป
ไป เฮ้ยเขาถูก
เฮ้ยนิก
อ่ะโดน
นิก
ลีดิเกอร์มา
นิกเกอร์
มามา
ขยายจอขยายจอ
เออ
ขยายจอ
ไปเดี๋ยวจับให้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรอรอโดนอย่างเดียว
พูดคำเดียวว่าใจสั่งมา
กุ๊กนับ
หนึ่งสองสามสาม
เฮ้ยกูดีดแรงมากเลยเมื่อกี้
ฮะว่าอะไรนะ พูดอะไร
ยังอยู่อยู่
ฮะ
เดี๋ยวเจ๊ไปไหนต่อนะ
ไปพันทิพย์
ไปไงอ่ะ
มอไซค์รับจ้าง
อ้าวแล้วรถจักรยานสีแดงที่จอดไว้อ่ะ อ้าว
ฉันหรือเธอที่เปลี่ยนไป
เราจะลงโทษแบบเมื่อกี้นะ
ครับผม
มา
ฮะ
เอาจริงละ
หูยังชาอยู่เลยนี่
หูซ้ายชา
หูขวากาแฟ
โอเค
นี่กูดีดแรงมากเลยเมื่อกี้
ดังบอ
เออขอโทษเจ๊
ไม่เป็นไรตามกฎกติกา
อ่ะเอาคืนได้นะเออรู้สึกเกรงใจ
เฮ้ยเอาเป็นขอโทษแบบพิเศษ
ไม่เอาไม่เอา
เอาคืนป่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เพราะอะไรถึงไม่เอาคืนอ่ะ
ไม่เอาโอ้ยขอสักทีเถอะวะ ลอยหน้าลอยตาไปเราตัดหวังเตะเลย
ตัดหลักเตะ
น้อยแม่
เออ เวลอนเวลอนเวลอน
ย่อแล้วนะย่อแล้วนะ
ได้เวลอนก็โอเคได้เวลอนก็โอเค
มา
ย่อไป ย่อไปตะกี้ไม่ย่อตะกี้หมอบแล้วอะไรเงี้ย
ไม่ต้องย่อแล้วมันปิดรายการแล้วขยายเต็มเลย
เออ
อ๋อโอเค
เอออ่ะฝากด้วยนะติดตามกันนะก็สนุกสนานกันวันนี้ได้ไอคอนสามใบก็ถือว่าโอเคนะ เหมือนมึงสนุกกับการขยายแล้วเนี่ย เนี่ยจากที่จะไม่โดนด่าตรงนั้นมาโดนด่าตรงนี้อีกแล้วเนี่ยมีคนเดียวเท่านั้นที่ชอบขยายจอเล่นแบบเนี้ย
นั่นก็คือ
พ่อมึง
แบนด้วยแบนด้วย
อ๋อเปลี่ยนซ้ายขวาโอ้แบนด้วย ลากันไปแบบแบนๆนี้แหละนะก็ฝากติดตามด้วยน้องกุ๊กก็เพจกะโหลกกะลานะไปซื้อได้
ขอบคุณครับ
ล่าสุดเดี๋ยวสิ้นเดือนจะมีเสื้อด้วยนะ
ได้ครับผลิตงานติดตัวแล้วนะครับผม
น้อง อ่ามึงก็ให้กูแนะนำคนอื่นด้วยเราห่วงกูไม่ได้ขายน้อง อ่าน้องนิกก็ฝากด้วย เอ็น อาร์ นะใครชอบ เอ็น อาร์ รัก เอ็น อาร์ ก็รักเจ๊ดำด้วยก็จะน่ารักมาก
ครับผม
ขอบคุณมากแล้วติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพจ เจ๊ดำแล้วก็ channel เจ๊ดำ Official ที่จะเป็นกูตัวเล็กขนาดนี้วะเนี่ย เอออ่ะฝากด้วยทีนี้คนก็ไม่ดูแล้วกูฝากอะไรมาห่วงหน้าจอกันอยู่แล้วตอนนี้อ่ะเราสามคนเดี๋ยวลาคุณผู้ชมไปก่อนเลยวันนี้นะหนึ่งสองสามคืนจันทร์
คืนจันทร์
เอ้าไอ้เหี้ย ทำไมมาร้องกันอ่ะ นัดกันมาปะเนี่ย
กูว่า safe แล้วนะคืนจันทร์อ่ะกูว่าไม่น่าซ้ำเลย
สงสารไม่เอากันหรอ
โอ้ยแล้วก็ไม่ได้นัดด้วยออกเป็นคืนจันทร์เฉย